คำเตือน คลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่เต็มไปด้วยความรุนแรง และมีฉากที่ไม่ชวนให้ดูในตอนกินข้าวสักเท่าไหร่ แต่ไม่ต้องห่วงฮะ เพราะเราเซ็นเซอร์ให้แล้ว ส่วนใครอยากดูเวอร์ชันไม่เซ็นเซอร์ ก็สามารถกดปุ่มสมัคร มุมขวาใต้คลิปได้เลย ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่การจัดอันดับหนังที่นานๆทีจะมีครั้ง และในคลิปนี้ผมขอนำเสนอการจัดอันดับ Final Destination ทั้ง 5 ภาคครับ ใครเคยดูและยังจำได้ เรามาจัดอันดับไปพร้อมๆกัน ส่วนใครยังไม่เคยดู ผมแนะนำให้ไปดูก่อน เพราะในคลิปนี้เรามีสปอยครับ และก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจและก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางกระทืบหนังนะครับ ปูเรื่องให้สั้นๆก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูเนาะสำหรับ Final Destination เนี่ยก็จะเป็นหนังที่มีจุดขายคือเดจาวูครับตัวพระเอกหรือตัวเอกในหนังแต่ละภาคเนี่ยจะสามารถเห็นคำใบ้ในเหตุการณ์ตายของคนรอบข้างและของตัวเองที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ได้ครับโดยตัวเอกของเรานะครับก็จะพยายามจับต้นชนปลายและก็หาให้เจอครับว่าแต่ละเหตุการณ์ที่ได้เห็นในนิมิตนั้นจะเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรบ้างเพื่อที่จะโกงความตายและก็เอาชีวิตรอดจากภาพที่เขาเห็นไปเรื่อยๆและช่วยชีวิตคนที่เขารักรวมไปถึงคนรอบตัวไปด้วยครับ
It's like deja vu. My wife said that deja vu is like God's way of.
รู้เรื่องคร่าวๆกันไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มกันกับ 5 อันดับ Final Destination ที่ทำรายได้น้อยที่สุด ไปหามากที่สุดกันก่อนเลยครับ อันดับที่ 5 Final Destination 2 ปี 2003 โกงตายแล้วต้องตาย หนังจะสร้างอยู่ที่ 26 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และทำรายได้ไปทั้งหมด 90 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กำไร 64 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หนังจะไปด้วยเรื่องราวของเคลียร์ที่เป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว จากเหตุการณ์เที่ยวบิน 180 ที่ยังมีชีวิตอยู่ เธอเลือกที่จะกักตัวอยู่ในโรงพยาบาลโรคจิตเพื่อความปลอดภัย ปัจจุบันเธอได้พบว่าความตายกำลังจะมาชีวิตของเธอ เหมือนที่มันทำกับเพื่อนๆทุกคนของเธอ ครั้งนี้ความตายกำลังมุ่งสู่ชานเมือง บนถนนสายที่ 23 มุ่งหน้าสู่ทางใต้ ความตายได้ทำให้ถนนไฮเวย์กลายเป็นกองอุบัติเหตุขนาดมหึมา ความตายในครั้งนี้ไม่สามารถโกงได้ง่ายๆ พวกเธอจะเอาชีวิตรอดไปได้หรือไม่ ต้องไปดูกันเองฮะ อันดับที่ 4 Final Destination ภาค 1 ปี 2000 7 ต้องตาย โกงความตาย หนังจะสร้างอยู่ที่ 23 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และทำรายได้ไปทั้งหมด 112 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กำไร 89 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หนังจะมาดูเรื่องราวของอเล็กซ์ที่กำลังจะขึ้นเครื่องบินเดินทางไปปารีสเพื่อทัศนศึกษาร่วมกับเพื่อนนักเรียน high school อีก 40 คน ระหว่างที่บนเครื่องบินขณะรอ take off อเล็กซ์รู้สึกถึงญาณบางอย่าง มันเป็นภาพลูกไฟดวงใหญ่ ภายหลังจากที่เครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้ว ด้วยความตกใจ เขาตะโกนให้ทุกคนออกจากเครื่องบิน ความโกลาหลทำให้เขาและอีก 6 คนถูกไล่ให้ลงจากเครื่องบิน ไม่นานนัก พวกเขาก็ได้รับรู้ชะตากรรมของเครื่องบินลำนั้น อย่างน่าสยดสยอง สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจริงตามภาพมโนของอเล็กซ์อย่างไม่น่าเชื่อ ทุกย่างก้าวของเขาถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดโดย FBI อเล็กซ์เริ่มเชื่อว่าบางทีเขากับผู้รอดตายอาจรอดพ้นความตายได้ในช่วงเวลาสั้นเท่านั้น ซึ่งก็ไม่มีใครเชื่อเขาเลย ผู้รอดตายที่เหลือจะเผชิญกับชะตากรรมอย่างไร ต้องไปดูกันต่อเองครับ
I'll see you soon.
อันดับที่ 3 Final Destination 3 ปี 2006 โกงความตาย เย้ยความตาย หนังจะสร้างอยู่ที่ 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และทำรายได้ไปทั้งหมด 118 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กำไร 93 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เรื่องราวในภาคนี้จะเกิดขึ้น 6 ปี หลังจากเหตุการณ์ในภาคแรก เมื่อเวนดี้และเพื่อนๆของเธอไปเที่ยวสวนสนุกแห่งหนึ่ง และได้ขึ้นรถไฟเหาะตีลังกา The Devil Flight เลื่องชื่อ แต่เวนดี้ด้านเห็นภาพเหตุการณ์ล่วงหน้าว่าเธอและเพื่อนๆจะประสบอุบัติเหตุตกรถไฟเหาะเธอจึงบอกให้ทุกคนลงมาก่อนที่เหตุการณ์ร้ายนั้นจะเกิดขึ้นจริงๆ มีเพียง9คนที่เชื่อเวนดี้และลงมาจากรถไฟเหาะส่วนคนที่ไม่เชื่อก็ยังเล่นต่อไปด้วยความคะนอง และแล้วฝันร้ายก็เกิดขึ้นจริง เมื่อรถไฟเหาะเกิดอุบัติเหตุตกรางจริง ๆ และทุกคนก็กระเด็นตกออกมาจากที่นั่ง ตกลงมาตายอย่างสยอง การโกงความตายในครั้งนี้นำมาซึ่งผลลัพธ์สุดสะพรึง เมื่อเพื่อนๆของเวนดี้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์รถไฟเหาะค่อยๆเสียชีวิตอย่างสยดสยอง และลึกลับไปทีละคน ทีละคน ทีละคน ราวกับเป็นการลงโทษจากยมทูต เวนดี้และเควินหนึ่งในเพื่อนร่วมชะตากรรม จึงต้องช่วยกันพาหาทางเอาชีวิตรอด ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ซึ่งพวกเธอจะรอดไปได้หรือไม่ ต้องไปดูกันต่อเองนะฮะ อันดับที่ 2 Final Destination 5 ปี 2011 โกงตายสุดขีด หนังจะสร้างอยู่ที่ 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และทำรายได้ไปทั้งหมด 157 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กำไร 117 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หนังจะว่าด้วยเรื่องราวของแซมนะฮะที่ได้เกิดภาพนิมิตว่าเขาและเพื่อนๆส่วนใหญ่รวมถึงคนอื่นๆ จะจบชีวิตลงตรงสะพานที่กำลังจะพังทลาย และเมื่อภาพนิมิตของเขาหายไป เหตุการณ์ต่างๆ ก็เริ่มสะท้อนถึงสิ่งที่เขาเห็นมา เขาจึงนำทางเพื่อนร่วมงาน รวมถึงเพื่อนของเขาอย่างปีเตอร์ และมอลลี่แฟนสาวออกจากหายนะไปอย่างลนลานก่อนที่ความตายจะล่าพวกเขาได้แต่ดวงวิญญาณบริสุทธิ์เหล่านี้ไม่เคยนึกถึงเรื่องการรอดชีวิตมาได้ และในการแข่งกับเวลาที่น่ากลัว กลุ่มผู้เคราะห์ร้ายนี้ก็พยายามหาทางหลีกหนีหมายกำหนดตาย ซึ่งพวกเขาจะรอดไปได้หรือไม่ ต้องไปดูต่อกันเองนะฮะ อันดับที่ 1 The Final Destination วงเล็บ ภาค 4 ปี 2009 โกงตาย ทะลุตาย หนังจะสร้างอยู่ที่ 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และทำรายได้ไปทั้งหมด 186 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กำไร 146 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในวันที่คนจะเต็มไปด้วยสีสันอันสนุกสนานของสนามแข่งรถ นิกโอแบนนอน กลับเป็นภาพล่วงหน้าฮะ ถึงความหายนะที่ทำให้รถแข่งหลายคัน เกิดชนกัน จนเถ้าติดไฟ กระจายสู่อัฒจันทร์ทำให้เพื่อนๆของเขาถึงแก่ความตายอย่างทารุณ จากนั้นชั้นบนก็พังลงมาทับเขา เมื่อหลุดจากภวังค์นิกตกใจกลัว และกล่อมให้แฟนสาว และเพื่อนๆของเขาให้กลับกันก่อน พวกเขารอดพ้นไปได้อย่างหวุดหวิดก่อนที่ภาพน่ากลัวที่นิกเห็นจะเกิดขึ้นจริงอย่างโหดร้าย ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ไปรับชมกันต่อเองนะฮะ ผ่านพ้นไปกับ 2 อันดับแรกของเรานะครับ มากที่สุดกับน้อยที่สุด คราวนี้มาต่อที่ 5 อันดับ Final Destination ที่ทำคะแนนน้อยที่สุด ไปจนถึงสูงที่สุดกันฮะ อันดับที่ 5 อันดับที่ 5 ครับ ภาคที่ห่วยที่สุดจาก IMDb คือภาคที่ 4 ครับ และจาก Metacritic คือภาคที่ 2 ครับ ส่วนจากเว็บมะเขือเน่า Rotten Tomatoes ยกให้ภาคที่ 4 ห่วยที่สุดครับ
Have you lost your mind?
อันดับที่ 4 คะแนนอันดับที่ 4 จาก IMDb คือภาคที่ 3 ครับ จาก Metacritic ยกให้ภาค 4 ครับ ส่วน Rotten Tomatoes ยกให้ภาค 5 ครับ อันดับที่ 3 ต่อกับอันดับที่ 3 ครับ IMDb ยกให้อันดับที่ 3 คือภาค 5 ครับ Metacritic ให้ภาค 3 ครับ ส่วน Rotten Tomatoes ฝั่งคนดูให้ภาค 3 เช่นกันครับ อันดับที่ 2 คะแนนรองอันดับที่ 1 จาก IMDb คือภาค 2 ครับ Metacritic คือภาค 5 ครับ ส่วนคนดูจากฝั่ง Rotten Tomatoes ยกให้ภาคที่ 2 เช่นเดียวกับเจ้าแรกครับ อันดับที่ 1 และอันดับที่ 1 จากผู้ชม IMDb ก็คือภาคที่ 1 ครับ และเช่นกันกับ Metacritic ก็ให้ภาคที่ 1 ครับ แม้ฝั่งนักวิจารณ์จะชอบภาค 5 มากกว่า แต่ผู้ชมเขายกให้ภาค1อะนะทำไงได้ และแน่นอนครับผมสุดท้ายและท้ายสุดฮะ กับเว็บมะเขือเน่า Rotten Tomatoes ที่ฝั่งนักวิจารณ์เนี่ยเขาไม่เอาฮะ แต่ฝั่งคนดูจากเว็บของเขาเนี่ยยกให้ภาคที่ 1 เป็นภาคที่ดีที่สุดเช่นกันฮะปรบมือ แม้ว่านักวิจารณ์จะเห็นไม่ตรงกันทั้ง 3 เว็บนะครับ แต่ว่าคนดูเนี่ยเห็นตรงกันหมดเลย ฉะนั้นเห็น5อันดับนี้แล้วก็คงจะไม่ต้องสืบกันแล้วนะครับว่าภาคไหนเนี่ยคือภาคที่ดีที่สุด แต่ถ้าใครรู้สึกเห็นต่างก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะฮะ
The plane! It's gonna blow up! It's gonna blow up!
ทำเงินน้อยที่สุดไปแล้ว ทำเงินมากที่สุดไปแล้ว คะแนนเยอะที่สุดน้อยที่สุดก็ผ่านไปแล้ว มาต่อกันกับ5อันดับสุดท้ายของเราครับ กับ5อันดับฉากตายที่ดีที่สุดใน Final Destination อันดับที่ 5 ฉากบันไดเลื่อนจากภาคที่ 4 ครับ เป็นฉากที่โคตรเจ๋งนะฮะ และใครหลายคนก็น่าจะไม่ลืมเลือน กับความชิบหายระดับวินาศสันตโร ทะลุจอแบบ 3D ที่เปิดมาด้วยการระเบิดตูมตาม จากนั้นก็ตามด้วยการตาย ที่ทำเอาใจหดใจหาย หดหูซะยิ่งกว่าตอนที่เกวนตาย เพราะอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ตกลงมาคอหักแอะ แต่โดนบันไดเลื่อนปั่นเละไปเลยฮะ ว่าแล้วก็ไม่รู้จะหดหูหรือจะอ้วกดีฮะ อันดับที่ 4 ฉากคนยกของในภาคที่ 2 ครับ เป็นอีกฉากจำที่ทำเอาหลายคน กลัวการเข้าออกลิฟต์ไปหลายวันเลยฮะ ด้วยเทคนิคการถ่ายทำที่สมจริง และเล่นในตัวละครดิ้น ยันวินาทีสุดท้าย เรียกได้ว่าตายอย่างทรมานทำให้นี่เป็นอีกหนึ่งฉากตายที่ทำเอาหลายคนที่ดูครั้งแรก เศร้าไปหลายวันไม่แพ้อันดับที่ 5 เลยฮะ อันดับที่ 3 อันดับที่ 3 ฉากสระน้ำในภาค 4 ฮะ อันนี้บอกเลยว่าไม่เศร้าไม่หดหู่ฮะ แต่เป็นอีกฉากที่ยังจำไม่เคยลืมเลือน และเชื่อว่าใครหลายคนต้องเสียวอีฝาท่อกลมๆตรงใต้สระน้ำไปนานกันเลยทีเดียวเลยฮะ พูดถึงแล้วก็ยังเสียวตูดไม่หาย เอาเป็นว่าใครยังไม่เคยดูทำใจกับฉากนี้ไว้หน่อยแล้วกันนะฮะ อันดับที่ 2 อันดับที่ 2 ฉากปืนตะปูในภาคที่ 3 ครับหนึ่งในฉากตายที่ดูกี่ทีก็ต้องมีคนแอบกลั้นหายใจกันบ้าง ด้วยความสมจริงและจังหวะที่เร็ว รุนแรงทำให้เป็นอีกหนึ่งฉากการตายที่ชวนตกใจอยู่ไม่น้อยฮะและเมื่อเราพูดถึงฉากตายที่ไม่ควรพลาด ก็คงจะไม่พ้นฉากปืนตะปูฉากนี้แน่นอนฮะ อันดับที่ 1 อันดับที่ 1 ฉากเครื่องบินตกจากภาคที่ 5 ครับสำหรับคนที่ดูครบทุกภาคแล้วนะฮะไม่ต้องสงสัยกันเลย ว่าทำไมฉากนี้ถึงมาอยู่อันดับที่ 1 นอกจากมันจะเป็นฉากจบของภาคที่ 5 แล้ว ตัวหนังยังได้สร้างความเซอร์ไพรส์ด้วยการเฉลยว่าจริงๆ แล้วฉากนี้คือฉากเดียวกัน กับฉากเครื่องบินระเบิดในภาคที่ 1 นั่นเองฮะแม่โกงตายมาได้ตลอด แต่สุดท้ายก็ไม่รอดฮะนี่อาจจะไม่ใช่ฉากตายที่โหดที่สุด สมจริงที่สุด หรือเศร้าและหดหู่ที่สุด แต่นี่คือฉากตายที่เซอร์ไพรส์คนดูได้มากที่สุด และเป็นฉากตายที่ไม่ควร spoil มากที่สุด แต่เรา spoil ไปแล้ว ก็นั่นแหละฮะ ใครยังไม่ดูก็เสียใจด้วย ส่วนใครดูแล้วก็คอมเมนต์กันหน่อยละกันฮะ ว่ายกให้ฉากนี้เป็นฉากที่หนึ่งเหมือนกันหรือเปล่า และนี่ก็คือ 5 ฉากตายที่ดีที่สุดที่ผ่านการคอวยอมาแล้วจากเว็บ smashfilm.com Thank you very much พอดีว่าความคิดตรงกันนะฮะ ก็เลยยืมของเขามาเลย ส่วนใครมีอันดับฉากตายในดวงใจของตัวเอง ก็สามารถคอมเมนต์บอก 5 อันดับของคุณได้ครับ และก็นานๆทีช่องเราจะมีการจัดอันดับสักครั้งหนึ่งนะฮะ ถ้ามีคนชอบเยอะๆก็รับรองว่าจัดให้อีกแน่นอน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมคลิปนี้มาจนถึงตอนจบครับ หากมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมดีเจกราฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เสียงจะไม่ไหวแล้ว ไว้กลับมาเจอกันใหม่ สวัสดี See you again ครับ บาย